เจ้าชาย Duncan targaryen ผู้สละบัลลังก์เพื่อความรัก เจ้าชาย Duncan targaryen บุตรชายคนโตของเอกอนที่ 5 ชื่อของเขาได้มาจากเซอร์ดันแคนผู้สูงใหญ่ที่เอกอนเคยเป็นอัศวินฝึกหัดของเขามาก่อน เจ้าชายดันแคนได้หมั้นหมายลูกสาวของลอร์ดบาราเทียนในฐานะทายาทแห่งบัลลังก์เหล็กในปี 239 AC ขณะที่เจ้าชายดันแคนกำลังเดินทางไปแต่งงาน เขาได้ตกหลุมรักสาวสามัญชนเจนนี่แห่งโอสโตน เขาตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกพบแม้เอกอนที่ 5 จะแต่งงานด้วยความรักก็ตามแต่สำหรับทายาทแห่งบัลลังก์เหล็กแล้วมันเป็นไปไม่ได้ เจ้าชายดันแคนพยายามทุกวิถีทางทำการยกเลิกการแต่งงานกับลูกสาวของลอร์ดบาราเทียน เพราะในใจของเขามีเพียงแค่เจนนี่เท่านั้น แม้ว่าแกรนด์มาสเตอร์และสภาเลดยื่นคำขาดให้เขาเลือกระหว่างบัลลังก์กับความรัก แทนที่เขาจะเลือกบัลลังก์กับสละสิทธิ์ในบัลลังก์เหล็กเพื่อความรัก เจ้าชายดันแคนภายหลังได้รู้จักในนามของเจ้าชายแมลงปอ หลังจากเจ้าชายดันแคนได้ยกเลิกการแต่งงานกับลูกสาวของลอร์ดบาราเทียนทำให้ลอร์ดไอโอเนลบาราเทียนพายุข้างโกรธแค้นในตัวของเจ้าชายดันแคนอย่างมาก ประกาศตัวว่าเป็นกษัตริย์แห่งแดนพายุและก่อกบฏอันนองเลือดในเวลาแสนสั้นก่อนจะถูกปราบโดยเซอร์ดันแคนผู้สูงใหญ่จากการดวลตัวต่อตัวสุดท้ายเซอร์ดันแคนได้สังหารลอร์ดไอโอเนลได้สำเร็จ หลังจากจบเหตุการณ์เอกอนที่ให้ลูกสาวคนเล็กของเขาหมั้นหมายกับลอร์ดออร์มอนบาราเทียนบุตรชายคนเล็กของลอร์ดไอโอเนลบาราเทียนรวมถึงเจ้าหญิงเดียวยังเป็นย่าแท้ๆของโรเบิร์ตบาราเทียนทำให้โรเบิร์ตบาราเทียนสามารถอ้างสิทธิ์ในบัลลังก์เหล็กได้รวมถึงเจ้าชายดันแคนยังเป็นผู้ยอมรับในตัวของเซอร์เรสตันเซลมี่และมอบฉายาให้เขาว่าผู้กล้า ในปี 259 AC ได้เกิดโศกนาฏกรรมที่ซัมเมอร์ฮอลล์ที่พรากชีวิตของเอกอนที่ 5 และเจ้าชายดันแคนพร้อมกับภรรยารวมถึงเซอร์ดันแคนผู้สูงใหญ่ ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจการคลิปต่อไปของผมขอบคุณมากครับ